อยากเล่นเหมือนวันอาทิตย์ดีกว่า ที่แบบชีวิตดีๆที่ลงตัว
อีกคนเขาเล่นเป็นด้วยนั่นน่ะไม่เห็นเหรอว่าคิวเดย์เขาเกือบเท่าเราอะคิวเดย์เขาสี่กว่า
ไม่ที่ไม่เจอแฮกอะ
อ๋อผมว่าแฮกมันก็ได้อยู่ถ้าคนมันเล่นเก่งอะ
วันที่แบบสุดยอดไปเลยไม่เจอแฮก
Give a heads up before taking any action.
เดี๋ยวนี้ Zero Dam ยังเจออะวันเนี้ยน่ากลัวมาก
ไฮเวย์เกิด
อืมเหี้ย
วิ่งเข้าซีเมนต์ดาวแล้ว
I'm watching. Current's flowing.
เออเออ
ว้าวว้าวยิงไม่โดนอยู่ทางเข้าฝั่งขวานะธนูช็อตเหรอวะหลังบ้านเนี่ย
กระโดดนะครับ
เฮ้ยวันนี้พลกระโดดเอาเอาเออสองตัว
บ้านหน้าเหรอ
ข้างล่างตรงซับล่างสแกนมาตัวหนึ่ง
อยู่ตรงรถ ใช่ครับ
มงกี้อะไรเนี่ย
อยู่ล่างนี้ตัว
ข้างบนตัว
นี่ครับ
อยู่ไหนบ้าง
ข้างบนข้างบนบนสุดเลยตัวหนึ่ง
แล้วที่เหลือ
เห็นนี่ลูน่าตัวเดียวอ่ะ
ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรหรอวะข้างบนอ่ะ
I'm watching.
เนาะเอาตายเลยตายเลยตายเลย
มีสองคนมั้ง
โอ้ คิว วี แซด ไอ้เหี้ยก่อบอทด้วย
Found something interesting here.
โอ้สามเนี่ยเอ้ย เอ้ยคนคนคน คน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 ดูหน้าสกิด
Enemy located.
กำลังวิ่งมาฮะ
ไม่รู้มันมีมาเซิร์ชศพที่อะไรสักอย่างเนี่ย
กำลังวิ่งไป วิ่งไปวิ่งไปไปไปเปิดหลังนกไอ้ตรงฝั่ง
โอ้โหกูกระโดดออกมาบอกก็ยังยิงกูได้เฮีย จนรั่ว นี่มันฟาร์มนี่ไป
This way.
ใช่
ก็เขาเกิดล่างเลย
เข้าใต้ดินไป
โอเค
โอ้จับใครไม่ทันเลยวะแม่งลงมาหมดแล้ว ลงมาทำเฮียอะไรใต้ดิน
เราเลขหนึ่งเปล่าเราไปดักฝั่งเมเจอร์ไหม
เออ ให้สแกนมา
มีแฮกคอ
โดนวะ
เฮ้ย
ผมโดน
เราสแกน
สแกนมาจากสับเล็กมั้ง เกโดนวะเมื่อกี้
โอเค ผมไม่โดน
แป๊บนึงนะผมได้ยินเสียงคนปามีดแถวๆเนี้ย
อยู่ใต้ดินครับอยู่ใต้ดิน
โอเค
แล้วเมเจอร์ใครไอ้ติ้งเหรอ
คุณคุณตี้ก่อน ใต้ดินไว้ก่อน ไม่เข้ามาเสีย <coughs>
ไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม
ยังอยู่เมเจอร์เล็กอยู่เลย
ครับครับเล็กครับเล็ก
ครับเก็บเสียง
แต่ตัวไกลๆที่เจอเป็นโลน่าสกินนะ
โอเคครับ อ่ะอันติมาแล้ว ว้าวว้าวใจเย็นพี่ชาย
ซ้ำไม่ได้เหรอ
ได้ไวลอน ทำแล้ว
เอาซ้ำเอ้ยมันสโมกอ่ะ
Enemy here.
ต้องซ่อมก่อนนะ
มันจะอุ้มวะน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มองไม่เห็น
มันมีสแกนไหม
เพราะนั้นผมเลิกอยู่ได้อยู่
จะซ้ำไม่ได้ว่ะก่อนเมื่อกี้
อ้าวแล้วบอกซ้ำ
ศพอยู่ไหน เอ้า
น่าไม่ตายว่ะ
กูว่าแล้ว ลองวิ่งไปตายนะมันเลี้ยเสร็จแล้วป่ะเนี้ย
ตอนแรกเห็นเพื่อนบอกว่าทำได้ไงเมื่อกี้ก็เลยคิดว่าเออตายเลยแถวนี้
เอ้ยซ้ำไม่ได้เฉยนึกว่าตายแล้ว
ดึงกันแล้วเมื่อกี้
โอเคครับ
อยู่ในรูอ่ะ
หลัง
ตัวเลย
หลัง
เช็คเช็คครับ
โอ้โห กูโดนหลังอีกตี้หนึ่งข่วย timing โอ้โดนลุม
โอ้โห
โอ้เพื่อน
หลังมาอีกตีหนึ่งว่ะยิงโดนไปเยอะนะเว้ยตัวที่ดาวอ่ะแต่มันไม่ตายได้ไงวะโอ้แค่คอไม่ให้ผมเวอร์จัดหัวสามเม็ด
โอ้เฮียมันย่องมาเลย
Tango down.
เซตสี่ได้แหละเกิดมา
Zero Dam is full of dangers.
เล่น hard ดี กว่าปะ
Be very careful.
แต่ว่าเล่น zero ก็ได้เมื่อกี้ก็ถ้า
Operator,
จบไปสองตีนั้น ได้ก็รวย
find out what went wrong and don't make the same mistake again.
แค่จบมันไม่ได้เฉย ต้องถามไอ้เฮียเลยโดนยิงฟรีข่วยกูเป่าทองไปแตะเดี๋ยวเฮียจะบิวกูไหมเช็คก่อนโอเค
เข้าหลังนะ
I'll take point.
We're landing. Let's review the objectives. Keep them in mind. Complete the mission for rewards. Find high-value items and extract. Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoop.
อื้อปัญหาลุมเล้าตามเมื่อกี้
Three,
<coughs>
two, one. Set out.
ออกจากแอดมินมาไอ้ตีเฮีย
ตรงนี้มีคนเกิด
ตรงไหนขอจุดขอจุด
เข้าไปแล้ว ด้านหลังเมเมเจอร์ครับ
อ๋อโอเค
มันอยู่นี่ตัวหนึ่ง
เส้นเลย
เจ็ดสี่มั้งครับ
คืออะไรวะ คือศพ
อยู่แถวไหนนะ
น่าเข้าเมเจอร์แล้วครับ
โอเคครับ
เอาไปเลย
ไอ้เชียบอทนี่หว่าไอ้สัตว์
บอท
เข้าเข้าตึกแล้วก่อน
เส้นสี่ใช่ไหม
อ่า
นี่บัตรยิงใคร
ข้างในมีเสียงวิ่ง
กูกลัวหลังมาชิบหาย
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ผมไม่ชัวร์ข้างในมันบอทหรือคนวะ
แต่เห็นใช่ไหมแต่เก๋เห็นอีกตัวนึงแน่นอน
เห็นวิ่งไม่อย่างกับบอท ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่แต่เก๋เห็นอีกตัวนึงใช่ไหม
เห็นอีกตัวหนึ่งแน่นอนใช่ ใช่วิ่งมาด้วยกันสองตัวเลย ข้างในเป็นบอท
บนโล่งอยู่
เซตตีปะ
บนอยู่ครบเลย
ปืนกากแต่เซตสี่
มันออกปะ
ไม่ออกครับ ไม่รู้เพื่อนวิ่งไปไหนแล้ว แต่ไม่ใช่ไม่น่าอยู่ในเมเจอร์ว่ะเพราะบอทเมเจอร์อยู่ครบเลย
อุ้ยผมโดนแฮก
โดนแฮกคอสแกนใช่ น่าจะฝั่งถนนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Target located.
มีสแกนปะ
กลางคูดาวเก้าสิบ
Enemy located.
แถวนี้แน่นอนอ่ะ
สแกนหน่อย
เพื่อนยิงเพื่อนยิงมานี่เพื่อนยิงมามาร์คฟ้า
กำลังวิ่งกลับไปช่วย
กับระเบิด
หนีไม่ทันแล้วทางนั้น ใช่ไหมไม่ทันแล้ว
อะไรเนี่ย หายไปเลย
เฮ้ยไม่ได้ยิงวอลมาก่อนเลยเคสี่ ลืม เฮ้ย หน้าผม
Target located.
เนี่ยก่อนเอาลงไป
ซ้ายมือ
ตัวเดิมนั่นน่ะ
ขวาก็มีเสียงนะก่อนระวัง
วิ่งไปซ้าย
นู่นไอ้เหี้ยเอ้ย
วิ่งขึ้นเนินไปเมเจอร์เล็กครับ
That area.
ไปดักหน่อย เกระวังกระโดดออกมายิงนะ
จะกลับไปเอาเพื่อนมา
ก่อแตกแล้ว ตายเลย
อะไรวะมันแค้นหรือเหี้ยอะไรวะมันไม่เอาวิ่งหนีไปวะ
<laughs> ไม่รู้
เกียร์เซ็ตวะเกียร์
Found something interesting here.
เกือบเกาะใหม่เอ็ม
Cancel that.
โฟร์ กระสุนฟ้าเกียร์เซ็ตผมจำได้
หน้าเหมือนตัวเมื่อกี้ละตัวเมื่อกี้ก็เกียร์เซ็ต
โดนกันนะมือดึงที่เหลือไม่ได้รีบเลย ทิ้งฮะ
ฟ้าหมดเลยเหรอวะเฮีย อ่ะจัด
แรงกระสุนแบบเดี๋ยวหายไปสามหมื่นกว่าไอ้เหี้ย
เอากรอบแม่ก่อน
อ่าให้ผมก็เอา อ๋อเฮียไอ้เซิร์ช
เงียบอะล็อบบี้เงียบอีกแล้วไอ้เฮียโดนเช็ดตูดอีกวะเนี่ย
เข้า A ไป
มันเดินชิลมากเลยมันเดินเหมือนกับว่าเราไม่ไล่ตูดมันอะ
เซิร์ฟไทยเนี่ย มันไม่เล่นข้างหลังกันหรอ
น่ะสิ
หึงอบอท
เหมือนคนนะ มันเสียงปืนคนเลยเหรอ
เออ ใช่
ไอ้สองนัดเมื่อกี้ปะปึงเมื่อกี้
เป็นที่สี่ห้าวะเสียง
ไม่ชัวร์ ไม่รู้ปืนอะไร
เงียบเงียบไปขนาดนี้วะ
บอทโลเดินชิวเลย ข้างหน้าซีเมนต์ไม่เห็น
หนึ่งนะ ฟังผมแม่งเบาจัดเสียงเกม
ฉี่วะเฮีย ไปฉี่ไปฉี่จะมีคนเอาไฟมาปาใส่ไหมเนี่ย ล็อกหนึ่ง
อย่าบอกเลยใครวิ่งมา
เห็นตัวเดียว สแกนมาเลย
ไม่เจอ
ข้างล่างเล่นไม่ได้เด้อ
ครับ อุ้ย
เกียร์ขึ้นเล่นเข้ามาหน่อยผมขอขอดูโอ้โหไม่ขึ้นมาละมาเลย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 
อ่า นี่ไงบอทยิงมาแล้ว
ไอ้บอท
เคลียร์มาก่อน เออบอทยิงกัน เกียร์ยืนเข้ามาไว้ไว้ให้หน่อยนะผมขอเคลียร์เคลียร์ของแล้ว
ได้เลย
ดูให้
มันวิ่งมาช้าจังวะแล้ววิ่งมาตัวเดียวคืออะไรวะ
นั่นน่ะดิแล้วคือไม่ใช่เซตหนูด้วยนะประเด็นอะ
แต่มันออกเลยวะออกปะเออออก เพื่อนไม่เข้าแอดมินไปหมดแล้ววะ
มันเพิ่งเกิดเหรอวะ
อุ้ยเฮียปืนห้าแสนเลยเหรอ
เชี่ยแค่ปืนมันกระบอกเดียวยิงไปสองตัว ไอ้ท่าแมงนะ
โอ้ส่วนม่วงไว้นอก safe เต็มเลยอะไรวะนะ
เป๋าทองหรือเป๋าแดงอ่ะ
เป่าทองเอ้ยเป่าแดงเป่าแดง
ไม่มีเสียงปืน
โอ้ยมันเอ้ยมันไม่มันฟาร์มมาแล้วมันมีของฟาร์มอ่ะ ใครแอดมินกันปะเฮ้ยปั๊ม ขอตัวนอนตรงไหนสักที่นึงกดฉี่หาย ฉี่จะแตก กูเติมกระสุนทองให้เต็มเลยห้าสิบนัด เอ้ยมันปิดเลเซอร์วิ่งด้วยเนี่ย ปืนมัน ตัวแอบป่ะเดี๋ยวเข้าเอาแอดมินกันดีกว่า มองนี่
เก็บเสียง
Take it if you like.
มาละ เขาบอกว่าปรับ bitrate เพิ่มเพิ่มได้ไหมภาพแตกตอนวิ่ง ประเด็นคือปรับตรงไหน นั่นแหละเพื่อนประเด็นคือมันปรับตรงไหนครับ เกม
ใน YouTube เหรอ
ใช่
ลงไป
ถ้าปรับมันต้องปิด stream ก่อนปะ ใช่ไหมถ้าจะปรับอ่ะมันไม่น่าปรับกลางไลฟ์ได้ เออผมเช็คก่อน
มาร์คฟ้าใครเอาออกหน่อยดิ
ของผมแป๊บนึงนะ
ได้
Output bitrate audio นี่มัน audio video อ๋อ video bitrate เนี่ยเหรอตอนนี้มันสองพันห้าผมผมต้องปรับเป็นเท่าไหร่อ่ะ ห้าพันเหรอ แต่มันต้องปิดไลฟ์ก่อนอะ แล้วจบเกมนี้ผมปิดไลฟ์แล้วผมปรับใหม่ให้ก็ได้แล้วก็เข้ามาดูใหม่
เข้ามาดูใหม่
เออไม่รู้จะเข้ามาเปล่า แต่แต่ว่าคนที่ขอเขาอาจจะเข้ามาดูก็ได้ เอ้ย
ขอ
ไอ้เหี้ยเปิดประตูไม่ได้อุ้ยอะไรอยู่ดีปิงขึ้น
ทำไปแล้ว
สองล้านอ่ะยิงมาตัวเดียวกูได้สองล้าน
เอ๊ะ นี่เฮียเนี่ยเจอสามคน
<laughs>
เงียบอ่ะคือแบบผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เอาไงรีวะ ห้องแม่งดูเหงาจริงไอ้นั่นกระต่ายตัวเดียวแล้วก็ออกเลยผมก็งง ฮะรีอะ
เพื่อนได้มาช่วยด้วยลงเซตดีด้วยคืออะไรวะ
เอเอก็ไม่มีคนทำ หายไหนว่ากันหมดวะเนี่ย
ในตึกก็เงียบ
เอ้ยถ้าถ้าผมกด ปิด stream แล้ว ผมปรับ bitrate เลยแล้วกดเปิดใหม่มันจะเชื่อมป่าวะเราลองดูเผื่อมันได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ค่อยเข้ามาดูใหม่แล้วกัน ผมปรับให้จบเกมนี้ เออตอนวิ่งแม่งแตกจริง
อ้าวผมเข้าท่อบาเล็กแป๊บหนึ่งได้ปะผมได้เบอร์สามอ่ะ
เฮ้ยเลย
เอ๊ะ
ใกล้
ดักอยู่ในท็อปอ่ะ ห้าตัว
ๆไม่น่ามีนะ ไปทำอะไรในนั้นน่ะ
ผม
นู่นไง
ไปเอาเบอร์สามครับ
เสียงระเบิดอยู่นู่นนะ visitor
เออออกไปแล้ว
นั่นไม่ หมายถึงพวกที่ดักข้างในมันดักทำไมใครจะเข้าไปหา
ดักเบอร์สามไหม
โดนเข้าบอทโดนเปิดไปหมดแล้ว
Enemy hit.
โดนขโมยซะ อ่ะหลอนแอนตี้เช็คนะ
เฮ้ย
หืม
ปอดยิงเหี้ยเมื่อกี้
มีผมไหม
อ๋อ
ผมอยู่ข้างนอก
มิตี้หนึ่งเกิดในนี้ เราต้องรู้ไปไหน
ดูซีเมนต์ก่อนเผื่อยังไม่ฟาร์มเห็นบอลโล่งเดินชิวอยู่เลย
ไอ้นั่นน่าจะฟาร์มมาแล้วครับมันมีของทองมันน่าจะเปิดเซฟมา
เออ
มีของทองชิ้นหนึ่งอะของทองแบบของทองโง่ๆจากเซฟอะ เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงลวงสอง
บอลโล่งอยู่เลย
ไปท่าดีกว่าเกียน่าเบื่อ
งงว่ะไม่มีใครยิงกันเลย สเปซฮาร์ดก็ได้
เอ้ยไม่ได้วะเดี๋ยวขอทีโร่อีกสักตาหนึ่งปรับ bitrate เผื่อเกมแม่งกระตุก จะปรับขึ้นเนาะมันผลน่าจะเกี่ยวกับเน็ตอะ เผื่อไปเปทาไปแตก แต่แม่งจะแตกเฮียก็เซตเดียวกันอะสเปซห้ากับซีโร่อะ <laughs> กูว่าเซตเดียวกันลงอะ <laughs> ดักออกวะออกนะ โหเชี่ยปืนผมเจ็ดแสน ยิงกูได้ก็เอาไปเลย
The egg's in the basket. Welcome back.
I don't think I forgot it.
ตัวเดียวสองล้านหนึ่ง สุดยอด มันตอนเหมือนมันปรับได้มั้งเลยมั้ง มันผมดูแล้วครับมันปรับเลยไม่ได้อะมัน มันต้อง เหมือนปิดธีมก่อนมั้ง เฮ้ย กูทำอะไรเมื่อกี้ อ๋อ